หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกไงหกเงี้ยเหรอ <laughs> เจ็ดเงี้ย แปด เก้า แล้วก็สิบ ขอบคุณเข้าใจง่าย บ๊ายบาย อืม <laughs> ขอบคุณเข้าใจง่ายอ๋อ